ในเรื่องของเกม House จะเล่าถึงเหตุการณ์ของบ้านต้องสาปที่มีเงาปริศนาและก็สิ่งแปลกประหลาดมากมายที่เกิดขึ้นกับเด็กสาวที่ชื่อว่าแท็บบี้ที่ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตกับครอบครัวปกติ แต่ว่าจะเกิดเหตุการณ์สุดสยองขวัญในช่วงเที่ยงคืนของทุกวัน ที่คนในครอบครัวของเธอจะค่อยๆตายไปทีละคนและถ้าแท็บบี้ไม่รอดเธอก็จะตื่นขึ้นมาในวนลูปเดิมอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นบ้านต้องสาปที่ต้องหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะครับสวัสดีครับ อยู่กับ Awesome TV เช่นเคย แล้ววันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องของเกม House กัน ซึ่งจะนำเสนอถึงตัวละครอย่างแท็บบี้ที่ย้ายบ้านมาพร้อมกับครอบครัว แล้วก็มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าเธอเนี่ยจะตื่นขึ้นมา แล้วก็จะใช้ชีวิตปกติอย่างทุกๆวัน แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่คนในบ้านเนี่ยจะเกิดโศกนาฏกรรมหรือว่าเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ที่อยู่ในบ้าน โดยน้องสาวของเธอจะชื่อว่าเมโลดี้ เมโลดี้เศร้าเสียใจกับเหตุการณ์บางอย่างที่ไปกระทบกระเทือนจิตใจของเธอทำให้เธอนั้นเนี่ยเริ่มมีอาการเสียใจ และดูเหมือนว่าเธอจะตัดพ้อกับการมีชีวิตอยู่ ส่วนคุณแม่ของแท็บบี้ก็จะมีพฤติกรรมแปลกๆครับ โดยที่เธอนั้นจะเป็นคนที่ชอบติดเหล้า และเธอก็ชอบที่จะตอกตะปูปิดกั้นห้องของตัวเองครับ และเวลาก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองตัวละครนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตขึ้นแบบเป็นอุบัติเหตุ โดยเหตุการณ์แรกก็คือตัวละครอย่างคุณแม่เนี่ยจะเดินไปทำแซนด์วิช ก็จะมีน้ำบนหลังคารั่วไหลลงมา ก็เริ่มไหลลงมาบนพื้น เธอจะลื่นล้มแล้วก็คอหักจนเสียชีวิตนะครับในขณะเดียวกันพอเธอตกกลางคืนเนี่ยก็จะมีพลังงานบางอย่างที่เข้ามาสิงร่างของคุณแม่นะครับ แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปออกมาจัดการแท็บบี้นั่นเอง ส่วนถ้าเราอยู่รอดไปถึงช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับ คุณพ่อจะกลับมาแล้วก็จะเป็นฆาตกรที่จะไล่ฆ่าแท็บบี้แล้วก็คนในครอบครัวทั้งหมด และนี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่จะมีการไขความลับกันว่าเราจะสามารถช่วยเหลือคนในบ้านนี้ได้อย่างไรบ้าง โดยผมต้องย้อนกลับไปเล่าถึงเหตุการณ์ของตัวละครอย่างแท็บบี้ก่อนว่าหลังจากที่เธอเสียชีวิตไปเนี่ยเธอจะวนลูปกลับมาตื่นขึ้นในห้องเดิมนะครับ และเวลาก็จะเริ่มต้นแล้วก็สถานการณ์ทุกอย่างจะเหมือนเดิมทั้งหมด โดยที่คุณแม่ได้ตอกตะปูปิดประตูบังความลับบางอย่างเอาไว้ในห้องตัวเอง และเมื่อแท็บบี้นะครับได้ทำลายแล้วก็เข้าไปในห้องใต้ดินนะครับจะพบกับศพของโทบี้ โทบี้คือเพื่อนข้างบ้านที่หลงรักกับเมโลดี้น้องสาวของแล้วก็ถูกคุณพ่อฆ่าตาย แล้วก็เก็บศพเอาไว้ทางใต้ดินนั่นเอง แต่ว่ากลิ่นศพที่เราเห็นเนี่ยอาจจะสันนิษฐานได้ว่าโทบี้เนี่ยตายมาตั้งนานแล้วนะครับ จึงส่งผลให้เหตุการณ์ที่อยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะมีคำต้องสาปที่เกิดขึ้น แล้วก็กลายเป็นวนลูปเวลาที่คุณพ่อของเธอเนี่ยจะมีอาการบ้าคลั่งแล้วก็ฆ่าคนในบ้านตอนเที่ยงคืนนะครับ โดยที่มีแค่แท็บบี้เท่านั้นที่เป็นคนเดียวนะครับที่ยังไม่ได้ติดอยู่ในลูปเวลาของคนในบ้านนี้นะครับ แต่ว่าเธอสามารถแก้ไขสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ได้ด้วยนะครับ โดยก็จะมีเหล่าเงาปีศาจแล้วก็มีภูตผีต่างๆ ที่จะเป็นทั้งมิตรและก็ศัตรูของแท็บบี้ครับ มีทั้งผีในตู้เย็น มีเงาสีดำ มีหนูยักษ์ แต่ผีดีๆก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะมีอย่างน้องมาร์ตี้ซึ่งเป็นหอยทากที่จะช่วยเหลือ แล้วก็จะมีคุณป้าข้างบ้านคอยาวที่จะเข้ามาช่วยเหลือแท็บบี้ด้วยที่จะบอกสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ที่สำคัญเลยคือมันจะมีเหตุการณ์ที่เศร้าเสียใจของตัวละครอย่างเมโลดี้ครับ น้องสาวที่ได้เห็นการตายของโทบี้ต่อหน้าต่อตา ที่ถูกคุณพ่อนั้นฆ่าตายทำให้เธอนั้นเป็นโรคเศร้าเสียใจ และเธอก็ได้เห็นสิ่งที่พ่อทำนะครับทำให้เธอนั้นเกลียดโลกใบนี้ แล้วก็เกลียดสิ่งที่พ่อทำแล้วก็ไม่อยากจะมีชีวิตต่อไป แต่ว่าเธอก็มีสิ่งหนึ่งที่เป็นความหวังในชีวิตของเธอก็คือเปียโนนั่นเอง ซึ่งเธอจะเข้าไปเล่นเปียโนในช่วงตอนบ่าย2นะครับ ในขณะที่เมโลดี้กำลังเล่นเปียโนอยู่โคมไฟระย้าที่อยู่บนหัวของเมโลดี้ก็ตกลงมาทับเปียโนแล้วก็ตัวเธอจนเสียชีวิต ในขณะเดียวกันคุณแม่ก็จะลื่นล้มแล้วก็เสียชีวิตเหมือนกันนะครับ คุณพ่อที่เสียสตินะครับพอกลับมาถึงบ้านก็จะไล่ฆ่าแท็บบี้ทันทีครับ และนั่นคือวนลูปแรกครับที่เราไม่ทำอะไรเลยก็จะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกิดขึ้นจนกระทั่งแท็บบี้นะครับเริ่มช่วยเหลือคุณแม่ไม่ให้ลื่นล้มนะครับเราก็จะเห็นพฤติกรรมของคุณแม่ที่ดื่มเหล้าดื่มไวน์มึนเมานะครับรวมไปถึงคุณพ่อเนี่ยก็จะเข้ามาจัดการฆ่าทุกคนในครอบครัวช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับซึ่งแท็บบี้เนี่ยสามารถจัดการคุณพ่อโดยการใช้ปืนลูกซองนะครับกำจัดคุณพ่อได้ด้วยกันอยู่3นัดครับโดยใช้กับดักหมีแล้วก็ปืนลูกซอง2นัดในการจัดการปิดชีวิตพ่อของตัวเองนะครับนั่นคือการจบแบบแย่นะครับ และฉากจบก็มาถึงนะครับ แต่นั่นไม่ใช่ฉากจบที่แท้จริงนะครับหลังจากนั้นแท็บบี้ก็จะตื่นขึ้นมาในวนลูปเดิมนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่อไป จนเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่แท็บบี้นะครับตัดสินใจว่าจะทำการจัดการคนในครอบครัวทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะเป็นเหตุการณ์ที่แท็บบี้นั้นจะไม่ถูกคุณพ่อฆ่าตายนั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าคนในบ้านนะครับจะถูกแท็บบี้จัดการจนหมดเลยนะครับก่อนที่คุณพ่อจะกลับมาในเวลาเที่ยงคืนนะครับ นั่นคือฉากจบที่แท็บบี้นั้นเนี่ยไล่กำจัดคนในบ้านทุกคน จนทำให้พ่อของเธอเนี่ยเมื่อกลับมาในบ้านปุ๊บก็ได้สวมกอดแท็บบี้และบอกว่าขอบคุณแท็บบี้ที่เป็นเด็กดี แล้วก็จัดการงานให้คุณพ่อจนเสร็จนะครับนั่นคือฉากจบแบบนองเลือดนั่นเองนะครับ แต่วนลูปยังคงไม่จบนะครับ ยังคงมีเหตุการณ์ต่อไปอีกก็คือการที่ตัวเราเนี่ยสามารถช่วยน้องสาวตัวเอง ช่วยแมว ช่วยคุณแม่ แล้วก็ช่วยคุณพ่อไว้ได้นะครับ นั่นคือฉากจบที่เราต้องเริ่มการช่วยเหลือคุณแม่นะครับไม่ให้ลื่นล้ม และใช้ขวานทำลายที่กั้นประตูนะครับ แล้วก็เข้าไปในห้องของคุณพ่อ เสร็จแล้วก็จะพบกับศพของโทบี้ที่ถือหนังกระติกไว้อยู่นะครับ แล้วก็หยิบขึ้นมา แล้วก็ในเวลานั้นเนี่ยเมโลดี้ก็จะเดินไปที่ห้องเปียโนนะครับ เรารีบใช้ไม้หนังกระติกนะครับยิงไปที่โคมไฟ เพื่อให้เปียโนตกลงมาก่อนที่เมโลดี้จะมาเล่นเปียโนนะครับ หลังจากที่เปียโนตกลงไปแล้วเนี่ยเมโลดี้จะเสียใจกับเหตุการณ์นี้มากครับ ให้เราเก็บกับดักหมีมาแล้วก็หยิบกระสุนปืนลูกซองไป 2 อันนะครับ แล้วก็หยิบปืนลูกซองจากห้องคุณพ่อมาด้วย เสร็จแล้วก็รีบไปที่ห้องของเมโลดี้นะครับเพื่อที่จะทำลายเก้าอี้ของเมโลดี้ก่อนที่เธอจะปิดชีวิตตัวเองนะครับแล้วก็ทำลายโถส้วมไม่ให้เมโลดี้ถูกผีกินนะครับและเมโลดี้ก็จะกลับไปนอนครับเมื่อเราเคลียร์ภารกิจของเมโลดี้สำเร็จแล้วนะครับคุณแม่จะเผลอเมาแล้วก็หลับไปหลังจากที่ทำแซนด์วิชเสร็จแล้วเธอไม่ได้ลื่นล้มแล้ว แท็บบี้จะใช้ขวานนะครับรอที่หน้าตู้เย็นนะครับโดยที่เจ้าหน้าตู้เย็นเนี่ยมันจะมีผีตู้เย็นอยู่นะครับมันจะยื่นมือมาแล้วก็พยายามจะลากคุณแม่ออกไปนะครับโดยที่เทบบี้นั้นเนี่ยใช้ขวานตัดแขนของมันนะครับแล้วมันจะโผล่ร่างที่แท้จริงออกมาเราไม่สามารถจัดการมันได้จนกว่ามันจะถึงเวลาเที่ยงคืนนะครับหลังจากที่ปีศาจได้ถูกปัดเป่าออกไปแล้วคุณพ่อจะกลับมาในช่วงเวลาเที่ยงคืนและจะเป็นฉากจบที่คนในบ้านจะเข้ามากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวแท็บบี้และก็เมโลดี้นะเนี่ยจะพูดคุยกันอย่างสงบสุขนะครับโดยที่ไม่มีใครมาขัดขวางพวกเขานั่นเองซึ่งจะเป็นฉากจบแบบครอบครัวนะครับ แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ฉากจบที่แท้จริงนะครับยังมีฉากจบที่ต้องปลดปล่อยความโศกเศร้าของเมโลดี้ซะก่อนซึ่งเหตุการณ์จะคล้ายๆกับฉากจบที่ช่วยเหลือครอบครัวไว้โดยทุกตัวละครจะต้องรอดหมดนะครับโดยที่เมโลดี้จะต้องห้ามไปเล่นเปียโนแล้วก็ห้ามคิดสั้นนะครับเพราะว่าแท็บบี้ได้ขัดขวางทำลายเก้าอี้ในห้องนอนของเมโลดี้แล้วก็ทำลายห้องน้ำเมื่อหลังจากนั้นเมโลดี้จะเข้าไปนอนแล้วก็แท็บบี้จะเข้าไปคุยกับตุ๊กตาที่อยู่ในห้องของตัวเองครับหลังจากนั้นคุณพ่อก็จะกลับมาเสร็จแล้วเมโลดี้ก็จะขอบคุณเราแล้วก็จะใช้ขลุ่ยนะครับเป่าเพลงให้คุณพ่อเนี่ยได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณออกมานะครับแล้วก็จะเป็นฉากจบแบบ The Song ครับ นั่นคือฉากจบที่ปลดปล่อยความเศร้าโศกของเมโลดี้แต่ไม่ใช่ฉากจบที่แท้จริงนะครับเพราะว่าเหล่าตุ๊กตาของเมโลดี้เนี่ยยังพูดคุยกับเราว่านี่ไม่ใช่ฉากจบที่แท้จริงและมันจะไม่มีวันสิ้นสุดไปจากเหตุการณ์นี้ในขณะที่แท็บบี้ก็ได้เห็นเหตุการณ์ต่อมานะครับว่าปีศาจในบ้านเริ่มมีพลังที่เสื่อมถอยลงนาฬิกาในบ้านก็เริ่มมีการแตกร้าวขึ้นแท็บบี้เลยใช้ขวานในการทำลายนาฬิกาจนเกิดเป็นการหยุดลูปเวลาทั้งหมดและทำให้แท็บบี้นั้นเข้าไปสู่ดินแดนของปีศาจที่อยู่ในบ้าน ซึ่งเราก็จะได้เห็นเหมือนกับว่าในบ้านหลังนี้เหมือนกับเป็นร่างกายของมนุษย์ที่ถูกควบคุมอยู่ โดยภายในนั้นเนี่ยก็ได้พบกับดวงวิญญาณของโทบี้ที่ได้อยู่ในห้องของคุณพ่อแล้วก็ได้รู้ว่าคนที่ฆ่าเขาคือคุณพ่อของเรานั่นเอง โดยเราต้องกำจัดปีศาจที่อยู่ในบ้าน โดยจะมีดวงตาสองข้างที่อยู่ในห้องของคุณพ่อ แล้วก็จะมีปากยักษ์ที่อยู่ในห้องเก็บของ แล้วก็จะมีนิ้วมือที่อยู่ในห้องเปียโน แล้วก็ยังมีหัวใจที่อยู่ตรงศูนย์กลางของห้องด้วยนะครับ โดยเมื่อแท็บบี้ใช้ปืนลูกซองยิงไปที่หัวใจนะครับทำให้หัวใจเนี่ยแตกสลายและแผ่นดินก็จะไหว และแท็บบี้ก็จะตกลงไปสู่อีกมิติหนึ่งนะครับ โดยภายในนั้นจะมีตาเฒ่าคนหนึ่งที่เป็นชายชราปริศนาที่ควบคุมคนในครอบครัวของแท็บบี้และก็บ้านหลังนี้เอาไว้ด้วยนะครับ โดยที่ตาเฒ่าคนนี้ได้พยายามชักชวนให้แท็บบี้เข้ามาหาเธอนะครับ แล้วก็บอกว่าแท็บบี้จะไม่ไปไหนทั้งนั้น แท็บบี้เลยสละดึงแขนตัวเองออกมาข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ขวานจามไปที่หัวของ ตาเฒ่าคนนั้นจนเสียชีวิตครับ หลังจากนั้นบ้านต้องสาปนี้ก็จบสิ้นลงนะครับ แล้วก็ในฉากจบที่แท้จริงนะครับ ก็จะเป็นฉากที่บ้านต้องสาปแล้วก็ตุ๊กตาได้ถูกปลดปล่อยลง และเธอก็จ้องมองบ้านหลังนี้โดยที่ตัวของเธอนั้นก็แขนขาดนะครับ และบ้านหลังนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่จบลงด้วยดี แล้วก็ตัวแท็บบี้นั้นเนี่ยก็ยังคงต้องฝันถึงเหตุการณ์ที่เป็นฝันร้ายที่ยังอยู่ในบ้านหลังนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ เพราะว่ามันจะสามารถปลดล็อกฉากจบแบบพิเศษได้อีกครับ นั่นคือการพูดคุยกับมาร์ตี้ทำการจัดการเจ้ากบทั้ง 6 ตัวนะครับ แล้วก็จะได้เป็นฉากจบแบบพิเศษครับ นั่นก็คือการต่อสู้กับเจ้าลอร์ดฟล็อกกี้นั่นเอง และก็ยังมี Easter Egg อีกครับว่าตัวละครอย่างแท็บบี้นั้นเนี่ยสามารถหยิบน้ำนะครับไปราดตัวเมโลดี้ตอนที่เล่นเปียโนได้นะครับ แล้วมันจะมีการกรีดร้องของตัวเมโลดี้ออกมา ซึ่งนั่นคือ Easter Egg ของการ์ตูนเรื่อง Courage of the Cowardly Dog หรือว่าหมาน้อยผู้กล้าหาญ Courage ได้พบกับเจ้าเด็กที่เล่นไวโอลิน แล้วก็หันหน้ามากลายเป็นผีนั่นเองนะครับ แล้วก็สรุปสั้นๆครับว่าบ้านต้องสาปที่เป็นวนลูปที่ไม่สิ้นสุดนี้มันเกิดจากการที่มีตาเฒ่าแก่ได้ควบคุมบ้านหลังนี้เอาไว้ โดยที่ได้ใช้คุณพ่อนะครับชักจูงให้ฆ่าโทบี้ทำให้บ้านหลังนี้นั้นถูกต้องสาปและคนในครอบครัวเนี่ยก็จะต้องถูกฆ่าตอนเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็จะเป็นการวนลูปเหตุการณ์ต่างๆ ให้วนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าแท็บบี้นั้นเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่ได้อยู่ในลูปเวลานั้นนะครับทำให้เธอนั้นเนี่ยต้องจัดการกับเหล่าปีศาจแล้วก็ลงมาสู่ใต้ดิน แล้วก็จัดการตาเฒ่าคนนั้นนะครับ แต่ว่าเธอยังคงต้องฝันอยู่ในวนลูปแบบนั้น โดยที่จะหลอกหลอนเธอไปเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ House จริงๆแล้วมันจะมีในส่วนของตัวเนื้อหา dlc อีกนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน part หน้าละกันนะเราก็จะมาลุยในส่วนของตัวเนื้อหา dlc ของตัว Melody ต่อครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเธอนะครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ